โอ้ ครั้งหนึ่ง เราเคยเคยเจอกันแล้วก็ นุ้งนิ้งกัน <laughs> รักกันนั่นเองโอเคไหมครับ คุณครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ทีแรกไม่เชื่อ คำคำนี้ลุงนึกถึงใครหรือว่า กาลามาสูตรสิบข้อสิบประการ นะพุทธะเป็นคนพูดไว้ว่า นะ อย่าเชื่อคนเกิดก่อนเล่าสู่กันมา อย่าเชื่อตำรา อย่าเชื่อทฤษฎี อย่าเชื่อหลักตรรกะเหตุผล อย่าเชื่อครูอย่าเชื่ออาจารย์ อื่นๆอีกทั้งหมดล้วนหลงโจ้งสิบข้อ คำว่าอย่าเชื่อมันตรงกับทางฝั่งคนนั่นนะ ทีแรกไม่เชื่อใช่ไหม ถูกต้อง ทีนี้ทำไมถึงเชื่อ ถ้าหากว่าเรามองไปเห็นแกงหม้อหนึ่งเนี่ย โอ้ยไม่เชื่อหรอกวะมัน อร่อยไม่อร่อย นะยังไงก็ไม่เชื่อ ความเชื่อไม่ใช่ความผิดไม่เชื่อก็ไม่ใช่ความผิดเช่นเดียวกันเนี่ยเอาไว้ตะกร้าใบหนึ่งเลยครับ ความเชื่อไม่ใช่ความผิด ไม่เชื่อก็ไม่ใช่ความผิดเช่นเดียวกันเนี่ยมาเรายกเอาไว้สองข้างนี้ ทีนี้ฟังเรา เอาละ เลยลองฟังดูโล่งจริงเห็นไหม ถ้าเป็นหม้อแกงเลยลองชิมดูนั่นเองครับเออเปรี้ยวหวานมันเค็มเก็ตแล้ว ก็ลองฟังดู มันไม่ได้สูญเสียอะไรนี่ครับเห็นไหมฮะ ฟังเฉยๆมันเสียอะไรนะ สึกหรอไหมฟังฟังอะไรไม่มีเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่มีอัตราเสี่ยงเลยโอไหมครับไม่เหมือนกับกินทาชี เสียงนอกเสียงในเสียงสารพัดโอเคไหมนี่คือขอแปลให้ฟังนะครับเอาเถอะเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เมื่อ มันก็แก๊สแล้วงั้นมาถึงตรงนี้เอาจากมือลุงจริงๆเลยนี่เนี่ยมา ทั้งหมดเลยนะฮะเพียวทั้งหมดโอเคไหมครับเนี่ย ทั้งหมดเลยนะพร้อมนะพร้อมนะ ไปสามสอง